นิ่ง M สาม ครับ ฟิวป้ายแดงนะครับ ถอดจากโรงงาน ดู เครื่องปลด ประจำการนะครับ เกล็ดปลาตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับ จัดส่งสระแก้วครับผม ทำไฟบ้านนะครับ นี่ตู้ไฟเดิมๆนะครับ เดิมนะครับเดิมทุกอย่าง โอ้ฟีด ชุดคอเลตก็มีนะครับ คอเลต ดูคอ คอสวยๆครับ ไม่มีรอยเลยครับ นี่ครับ หน้าโต๊ะไม่มีรอยนะครับ นี่ฟิวป้ายแดงเลย ป้ายแดงเลยครับนิ่งๆเลยหัวคอเลตเดิมๆมีแสงสว่าง เออนี่มีแสงสว่าง คอเรตชุดคอเรตปากกา ตัวนี้เขาเงียบนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน ดูออโต้นะครับ โต้ตัดนิ่มๆเลย สวยมากครับตัวนี้ ดูคอคอไม่คอนไม่ มอเตอร์สอง speed นะครับ ดู power feed กันครับ สวยมากครับตัวนี้ มี linear นะครับ linear เดี๋ยว จอมันถอดไป เช็คทำความสะอาดนะครับ ออโต้ตัดปกติ หน้าโต๊ะอย่างเนียนอย่างสวยเลยครับบอกตัวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การันตีครับผม อย่างสวยมากเลย ใครได้ไปใช้คุ้มๆนะครับ ดูออโต้ครับกำลังตัดฮะ ช้านิดนึงนะครับ ตัวนี้กระดาษเทียนยังอยู่นะครับกระดาษเทียน กระดาษเทียนยัง ตัวนี้กระดาษเทียนยังอยู่นะผมถอดออกผมแกะออก มันดูไม่ดี มันสวยไม่สวยมันเป็นกระดาษเทียนย่นนะครับ แต่ฟิวป้ายแดงนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดูนะครับออโต้ตัดนะครับ ปึ๊บครับผมโอเค ตัวนี้เบรกก็หยุดปกตินะครับ อ่าเงียบกิ๊บ โอเคขอบคุณมากครับ